ครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวเราก็มาดู สูตรที่เน้นหน่วยบนชนแล้วมาเนาะ เน้นหน่วยแต่ว่ารอบล่าสุด เขาลงไปที่7หลัก10แทนเนาะ หลัก10เขาเข้าตัวนี้นะ เลข7มาที่หลัก10แอดเน้นหน่วยแต่ดันมา10แต่ไม่เป็นไรชนแล้วมา10หน่วยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจับเอง <laughs> นี่ตัวที่เข้าเนาะเราที่ผ่านมาชนกันที่4 6 7เลข7ก็มาเนาะ สูตรนี้ สูตรนี้ที่จับกับอีกสูตรหนึ่งได้7887ตัวเน้น ก็เป็นสูตร เดิม ใครลืมสูตร <laughs> สูตรแรกขมวลนี้ดู จะใช้ ตำแหน่งนี้เนาะก็ หมุนครั้งที่3ก็คือใช้หลักหน่วยครั้งที่3บวกด้วย100ครั้งที่4จะได้ตัวเลข6ตัว6ตัวนี้ มาแน่ๆก็คือ งวดที่ออก605เนาะได้1เนาะ7บวก4ได้11ก็ใส่1บวกด้วย3แต้มเป็น4บวก3เป็น7บวก3เป็น0บวก3อีกได้3 1 4 7 0 3ก็จะมา ชนกับสูตรนี้ก็คือหลักแสนดึงมาเลย9หลักแสนคือ9 9 0 1 2เขาชนไปที่01ให้ดูย้อนหลังนิดนึงนะ01เดี๋ยวไม่เข้าใจนะครับ งวดถัดมาเขาออกอะไร530 530ชนที่0กับ1ก็มาที่0หลักหน่วย งวดถัดมาเนาะอันนี้หมุนครั้งที่3หลักหน่วยคือ0บวกด้วย100ครั้งที่4ก็คือ0 0บวก0ได้0บวก3แต้มได้3บวกอีก3เป็น6บวกอีก3เป็น9บวกอีก3เป็น12ก็ใส่2 0 3 6 9 2ชนกับหลักแสนก็คือ1 1 2 3 4เดินไป4สเต็ป ชนกันที่2กับ3 2กับ3ผลงวดถัดมาออก4 5 3เลข3เข้ามาที่หลักหน่วยนี่ครับหลักหน่วยคือเลข3มาดูถัดมา หน่วย3บวก104 7 6เป็น13 3 6 9 2 5หลักแสนก็คือ2 2 3 4 5ชนกันที่เลข2 3แล้วก็5ชนกัน3ตัว2 3 5ผลรัฐบาลไทยออก7 8 2ตัวเลขที่เข้าก็คือเลข2มาที่หลักหน่วยนะ2นี่คือ2งวดล่าสุด หมุนครั้งที่3หลักหน่วย3บวก104 7บวก7เป็น14ได้4 7 0 3 6หลักแสนคือเลข4 4 5 6 7ชนกันที่เลข4เลข7เลข6 4 6 7ผลรัฐบาลไทยของเราออกไปที่4 7 8มา2ตัวเลยทั้ง4ทั้ง7นะแถมหลักร้อยให้ด้วยเนาะเลข7เข้ามาที่หลัก10นะงวดที่ผ่านมาหลังจากที่เดินหน่วยมาเนาะ <laughs> เลข7มาก็เข้าไปที่เลข7เน้นหน่วยแต่มาหลัก10ไม่เป็นไรจับถูกเหมือนเดิม <laughs> กลับตัวจับถูกเหมือนเดิมรอบนี้เขาจะเดินมาที่หลักหน่วยต่อหรือเปล่า สูตร มาดูสูตรแรกกันก่อนตัวนี้ตัวเลขจะเยอะนิดนึง5ตัวหน่วย3 104 2บวก2จะได้เลขตัวเดิมงวดที่แล้วเลย2 2เป็น4ได้4บวกอีก3 7 3เป็น10ก็ใส่0บวกอีก3ได้13ก็ใส่3บวกอีก3เป็น16ก็ใส่เลข6 4 7 0 3 6ที่คาดว่าน่าจะมาหลักหน่วย <laughs> ถ้าไม่ไป10ก็อาจน่าจะมาหลักหน่วยตามเดิมนะงวดนี้มาดูสูตรที่ใช้ชนเป็นตัวตัดเนาะหลักแสนก็คือเลข9 9หลักแสน9ก็ดึงลงมาเลยจะได้9 0 1 2 9 0 1 2มีชนกับ4 7 0 3 6หรือเปล่าชนครับ ชนกันที่ เลข 0 4ไม่มี7ไม่มี3มีไหมไม่มี6มีไหมไม่มี ฝั่งนี้มี9 0 1 2ชนกันตัวเดียว ปกติเขาจะชนกันเยอะกว่านี้นะ0 1 0มา2 3 3มา2 3 5 2มา4 6 7 7มา ชนกันตัวเดียว แอดชักจะเริ่มเสียว <laughs> ชนกันตัวเดียวนะจะมาหรือเปล่า ขอให้ปังเหมือนแต้มรวมที่ชนเลข5ตัวเดียวก็แล้วกัน เลข0รอบนี้ใหญ่ <laughs> เลข0ชนตัวเดียวจะมาหรือเปล่า ถ้าเขามาจริงๆ เน้นหน่วย ถ้าเลข0ตัวชนมานะสูตรนี้ผมเดินต่อเนาะ มันจะเหลือแค่ตัวเดียวเองเหรอ <laughs> x 0ถ้ามาหลักหน่วยนะ ตามเดิมก็จะเป็นเลข x 0แค่ตัวเดียวโดดๆเป็นไปได้หรือเปล่า0 เน้น หน่วย บน งวดที่16กย66ถ้าสูตรเดินต่อ เหลือแค่ตัวเดียว เลข0 <coughs> ถ้าหลักหน่วยอีกสูตรหนึ่ง หลักหน่วยอีกสูตรหนึ่ง ผมไม่พลาดนะ เราจะมาเทียบกับตัวนี้ว่ามีศูนย์ป่ะลองดูสูตรหลักหน่วย อีกสูตรหนึ่งเนาะ สูตรหลักหน่วยที่เขา กลับมาเดินต่อหลังจากที่เขาเข้าหลัก10งวดที่ออก53น่าจะใช่นะ งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้ดูอยู่นะสูตรนี้หลักหน่วยนะ ก็จะใช้หน่วยครั้งที่4บวก3คงบวก3เนาะ บวก3คงที่2บวก3ได้5 8 1บวกไป3แต้มจะได้ตัวเลข7ตัว 2บวก3ได้5บวก3แต้มเป็น8บวกอีก3แต้มเป็น1บวก3แต้มเป็น4บวก3แต้มเป็น7 3แต้มเป็น10ก็ใส่0 3แต้ม ได้3รอบล่าสุดหลักหน่วยผมไปชน กับสูตรที่ได้4 6 7สูตรนี้ ก็ชนกันที่เลข7กับ4แอดก็เน้น4กับ7ให้ เข้ามาที่หลัก10แทนแต่ว่ามันจะมีตัวนี้ที่เข้าหลักหน่วยก็คือสลับกับสูตรหลัก10หลัก10คลิปก่อนหน้านั้น ที่ผมลงให้ ลงให้ดูบอกว่างวดที่ผ่านมา เขาสลับกันใช่ไหม จากหลัก10เป็นหลักหน่วยหลักหน่วยเป็นหลัก10แต่ว่าสูตรนี้เขาเดินมาที่หลักหน่วย เหมือนเดิมนะก็มีเลข8ที่เข้ามาหลักหน่วย แต่ว่าตัวชน4กับเลข7เข้าไปที่หลัก10แทน รอบนี้ถ้าเอา สูตรหลักหน่วยสูตรนี้ มาชน เขาจะมา มีตัวชนตัวมาตัวชนที่น่าจะมาไหม อ้าวผมจะใช้ตัวนี้นะก็ หมุนครั้งที่4นะหลักหน่วยครั้งหมุนครั้งที่4เนาะ291ลองทำ สูตรนี้ให้ดูนะ291 1บวก3คงที่นะบวก3คงที่อันนี้คือ เน้นตามหลักเลยนะมาหน่วยแน่ๆนะผมว่า ก็คือจะเน้นหน่วยไปเลยสูตรนี้1บวก3จะได้เลข อะไรได้เลข4 4หรือเปล่า4เนาะ บวกอีก3เป็น7ได้0 3 6 9 2อันนี้ก็คือ หน่วยเลยหลักหน่วยเลยคิดว่า4ไม่ใช่7ตัวนี้7ตัวนี้ก็คือ มาหลักหน่วยแน่ๆ4 7 0 3 6 9 2ก็สังเกตว่าตัวชนก็คือเลข0นะเขามีอยู่นะ ฉะนั้นเราก็อาจจะเน้น0ไปที่หลักหน่วย ถ้าตัวชนมา3สูตรนี้ชนแล้วมาที่เลข0จริงๆ บทสรุป <laughs> หลักหน่วยรอบนี้ เลข0ก็น่าสนใจ แต่ถ้าไม่ชน ถ้าหลักหน่วยเข้ามา สูตรก่อนหน้านั้นก็คือมี7มี0มี9ใช่ไหม ถ้า7 0 9มาชนกับสูตรหลักหน่วยสูตรนี้มีอะไรมั่งมี7มี0มี9มีหมดเลย7 0 9เพราะฉะนั้นก็ต้องมองไว้หน่อยเผื่อเขา ถีบลงมาที่เลข7กับ9ก็ให้ลองไว้7กับ9เน้น0หลักหน่วยนะรอบนี้เน้น0ลอง7กับ9แต่ถ้าเอาที่ตัวชนจริงๆก็คือเลข0ตัวเดียว สูตรนี้ได้อะไร หลัก10ไม่มี0นะ คิดว่าหลัก10ผมน่าจะเดินต่อเนาะ สูตรก่อนหน้านั้นผมลงคลิปเน้น10บนให้ สูตร10บน3สูตรสูตรนี้หลัก10ที่ยังเดิน5 6 7 8 9ไม่มีเลข0นะไม่มีเลข0หลัก10ชนกันที่เลข7กับ9 7กับ9สูตรนี้ได้0ทำไมตัวเลขมันน้อยจัง <laughs> รอบนั้นมันได้สูตรละ3สูตรละ3ตัวนะ4 6 7งวดที่ผ่านมาอีกสูตรหนึ่งได้8 9 1จับคู่ได้9ชุด8 4 8 6 8 7 9 4 9 6 9 7 1 4 1 6 1 7ทั้ง9ชุด นี้รอบนี้เหลือน้อยจังอ่ะ ถ้า2สูตรนี้มาจับนะถ้ามาตามหลักจริงๆเนาะ สูตรนี้เน้น0สูตรนี้เน้น7กับ9 0 0คงไม่น่าจะเป็นไปได้อ่ะหรือถ้าใครชอบ <laughs> 0 0อาจจะมาก็ได้นะ หลักหน่วย สูตรนี้มี0พอดี ถ้า เข้ามาตามนี้70 90 ตัวรองเอาไหม00 <laughs> เกิดมาจริงๆทำไง <laughs> 70 90ให้ตัวรองไว้หน่อยก็แล้วกัน สูตรนั้นได้ชน790 00มีใครทำไหมเนี่ย700เนี่ย <laughs> สองตัวบนที่เน้นรอบนี้ สองตัวบนของรอบนี้เน้นอยู่สองชุดนี้ก็แล้วกัน <laughs> ทำไมน้อยทำไมสรุปง่ายจังอะรอบนี้ เดี๋ยวต้องดูกับสูตรแต้มรวมว่าจะมาไหมจะมีมาไหมสูตรนี้70 90แล้วก็00รีบจัดลอตเตอรี่ครับ <laughs> ถ้า สูตรตัวชนไม่พลาดของรอบนี้ จะจับได้แบบนี้เลย รอบที่ผ่านมาจับได้9ชุดรอบนี้ <laughs> จับได้3ชุด ชุดเน้น2ชุด ต้องดูกับแต้มรวมเนาะว่าชนไหมมีชนไหมจะได้เน้นถูกตัวอีก หลักร้อยค่อยหามาใส่ หลักร้อยเดี๋ยวจะต้องวิเคราะห์ <coughs> ดีๆผมว่าจะนำสูตรไหนมาวิเคราะห์หลักร้อยเพราะว่าสูตรหลักร้อยของผมนะ สูตรหลักร้อยผมไม่ตายตัว ย้ำว่าไม่ตายตัวคือ อยู่ที่ว่าจะจับสูตรไหนมาวิเคราะห์หลักร้อย จะนำจากสถิติเก่า จะนำจากสถิติเก่าไม่ว่าเลขกำลังวันหรือว่าเลข ประจำเดือนที่ชอบมาเป็นหลักร้อยเปอร์เซ็นต์มาเยอะเปอร์เซ็นต์มา เยอะที่สุดก็เหมือนรอบที่ ผมวิเคราะห์สถิติหวยวันศุกร์ อาจจะใช้สูตรนี้ไม่ได้แต่ว่าอาจจะมีตัวเลขที่ บวกกับตัวไหนแล้วได้ตัวเด่นเดี๋ยวจะลองดูอีกทีเพราะว่าตอนนี้แอดยังไม่ว่าง คิด สูตรหลักร้อยเลย หลักร้อยรอบนี้ต้องรอนิดนึงเดี๋ยว ก็ไม่นาน จะสรุปให้มา แบบนี้เลย แบบที่รอบล่าสุดที่ เน้นร้อยรองหน่วยให้ก็คือ4กับ5รอบที่ผ่านมานะ4กับ5แล้วก็มาชนกับตัวนี้มาจับกับคู่กับ นี่4 7 5 7ก็เข้าไปที่ชุด4 7 4 7แล้วก็ค่า x หามาใส่ หลักร้อยต้องดูอีกที ว่าจะนำสูตรไหนเนาะ คือสูตรหลักร้อยนี่ ถ้านำสูตรที่ ตายตัวจริงๆเขาเดินแล้วเขาชอบสะดุด วิเคราะห์จากสถิติ เลขเด่นกำลังวันกับเลขเด่นประจำเดือนน่าจะ ชัวร์กว่า เดี๋ยวขอเวลาอีกนิดนึงก็แล้วกันเนาะ ก็ฝาก ชุดนี้ไว้ให้พิจารณา ถ้าชอบ ลองมองดู <laughs> เหลือแค่นี้เองเพราะว่ารอบนี้เขาชนกันตัวเดียวเลข0จะมาให้เห็นหรือเปล่าเลข0วันเสาร์ด้วยอ่ะ ไม่แน่นะครับ โอเคครับคลิปนี้ ก็ดูคลิปจบ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนเดิมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอด ได้ทำแนวทางมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันต่อไป ก็สำหรับใครที่พอมีกำลังก็ร่วมสนับสนุนกดขอบคุณ กดขอบคุณ ปุ่มขอบคุณเนาะ ในช่อง YouTube ได้นะครับ สูตรลับนำโชคครับ ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับการติดตามสวัสดีครับ